สวัสดีครับวันนี้เราสองป้ามาเที่ยวงานกรุงเทพหนังกลางแปลง
เดี๋ยววันนี้นะคะ ก่อนจะดูหนังกลางแปลงเราไปดูของกินก่อนนะคะ ว่ามีอะไรขายบ้างค่ะในงานค่ะตามมาเลยค่ะ
แบบ
ครับผม
น้ำยาป่า
พี่เต๋อเยี่ยมมาก ว่าแต่จะเจอที่ไหนบ้างไม่รู้ใช่ไหมครับหน้างานมีอยู่สองที่นะครับอาทิตย์หน้าที่ไหนเอ่ย ที่ทำให้งานวันนี้เกิดขึ้นนะครับ
เดี๋ยวเราจะมีแจกเครื่องดื่มเหมือนเดิมนะคะสำหรับใครที่อยากจะสนใจเข้ามา
นางยักษ์
นะคะเครื่องดื่มของเราก็
ไก่ทอดนางยักษ์ ยักษ์น่ารักมากเลยค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ที่ขายเพียง20 บาทซื้อสุขภาพดีนะครับในราคา20 บาทจากตัวนี้หลายตัวนะครับ
ร้อนเลยครับร้อนเลย หอมมากเลยเนี่ยอันนี้ไม้เท่าไหร่จ๊ะ
10 บาทค่ะ
อันนี้
โอ้10 บาท
อันนี้10 บาท อันนี้เอานี่สอง
เขาก็ตื่นเต้นไง วันนี้20 บาท20 บาท
ไฟ
ก็เหมือนแต่ไม่รู้
มาร่วมทางขอบคุณครับ
<laughs>
25 บาทนะ มีการโชว์จะมีค้างแบบนี้นิดหน่อย
เดี๋ยวผมตัดสินใจให้
เอาอะไรบอกพี่เร็ว
เดี๋ยวคนเยอะนะ
อันนี้
โอ้ยาก
เอาอะไรล่ะเร็วตัดสินใจเลย
อีกหน่อยคิวยังไม่ว่างนะเชื่อผมว่า
ดี
เอาปืนกับสไปเดอร์แมนฮะ
น้องผู้หญิงไม่อยากรอว่าอีกอ่ะ ดีเอาอันเดียวพอ
ไปรอหน่อยเถอะจะได้ดูวิธีทำด้วย
โอเค
ถ้าได้ไปง่ายๆมันจะไม่สนุก
เอาอันเดียวพอแล้ว
แล้วจะหยอดครับหยิบได้เลยหยิบได้เลย หยิบได้เลยครับไม่หยอดผมไม่ว่าไม่เป็นไรครับหยิบได้เลยไม่เป็นไร
ไม่ได้แล้วค่ะไปเดอร์แมน
โอเค คนนี้มาก่อนคนนี้มาก่อนคนไหนมาก่อน
คนนี้มาก่อน
คนนี้เอาไหม ได้ครับได้ครับได้ครับ หยิบได้เลยหยิบได้เลยครับ
เขาไม่ขายก็บอกแล้วแต่ให้
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมทำให้
อย่างนี้
จะลองทำก็ได้นะครับ ได้ครับ ก็สูบมันสูบฟุตบอลทั่วไปแล้วครับ โอเค สูบได้บัตได้ก็ ไปบัตรไทยไปครึ่งหนึ่งนะครับ โอเค สไนเปอร์
เดี๋ยวรอสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
ครับ มัดครับ มัดครับ
เขาทำสไปเดอร์แมนได้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวแตกใส่
สู่กรุงเทพกลางแปลงครับเทศกาลหนังของคนกรุงเทพครับของทุกคนครับ
ก็บอกว่าหนังไทยเรื่องแพรดำ
บริเวณด้านหน้านะครับตอนนี้ยังมีที่อยู่พอสมควรนะครับอยากให้ทุกท่านมานั่งกันเยอะๆนะ
เราต้องซักที่
เข้ามาครับ ขอบคุณจริงท่านใดที่ยังยืนอยู่ อยากให้มานั่งครับ มานั่งด้วยกันนะครับ มาสร้าง
เรื่องแรกคือน้ำท่วมกรุงเทพปี 2485 นะครับ ก็เราจะเห็นและเป็นความทรงจำของเมืองด้วยนะครับ โอเค อันนั้นคือ 2 เรื่องแรกนะครับ
ที่ถนนราชดำเนิน ตอนใกล้ๆกับลานพระบรมรูปทรงม้า น้ำท่วมสูง ขนาดแค่บั้นเอว พายเรือได้สบาย มาแต่สาวหนุ่มยังไม่มาครับ เห็นภูเขาทองอยู่เบื้องหลัง มาหลายสายแล้ว คนขับรถรางแกโบกมือกับช่างภาพเป็นการอำลา การถ่ายภาพ วันสุดท้ายของรถรางของผมนี้
แต่คนทำไมยังไม่หวัง สุดคอทุกครั้งไม่พอ เดินเลยเธอลีลาของต่อไป
แม่ อย่าโกรธฉันจ้ะ โอ้เมื่อคืนเนี่ยฉันทำงานถึงสว่าง